ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Believe Channel
สวัสดีครับพบกับ Believe Channel ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการไหว้พระบูชาพระประจำวันเกิดครับสำหรับที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ที่ต่างจังหวัดนะครับผมก็จะแนะนำไปไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดวันต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ วันอาทิตย์เป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับลักษณะพระพุทธรูปปางถวายเนตรเนี่ยเป็นพระยืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างประสานทับอยู่ด้านหน้าพระเพลาพระหัตถ์ขวาทับซ้าย สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถ้ามีพระพุทธรูปปางถวายเนตรเอาไว้บูชาที่บ้านก็จะเกิดสิริมงคลนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่มีท่านสามารถไปไหว้ขอพรตามวัดวาอารามต่างๆได้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบ เราจะแนะนำให้ท่านไปนะครับ สำหรับกรุงเทพนะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารที่เสาชิงช้านะครับพิกัดก็อยู่ตรงเก๋งจีนฝั่งกำแพงวัดนะครับส่วนถ้าท่านอยู่จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นวัดไพรยนต์พลเสพราชวรวิหารพระอารามหลวงตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงครับหรือถ้าท่านอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรีก็เป็นวัดเกริ่นกฐินตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ หรือเป็นวัดใกล้บ้านท่านถ้าท่านเห็นปางถวายเนตรบูชากราบไหว้ได้ทุกวันนะครับ พระคาถาที่สวดประจำวันอาทิตย์ครับมีแบบยาวกับแบบย่อแบบยาวผมจะติดไว้ให้นะครับส่วนแบบย่อมีดังนี้ครับอวิสุนุสสานุติชื่อคาถาพระนารายณ์แปลงรูปใช้ทางเมตตามหานิยมสวดวันละ6จบเป็นเมตตามหานิยมป้องกันคุ้มภัยได้ครับโชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ